ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะ <coughs> วันนี้ มีสินค้ามานำเสนอ เป็นหลังคา รถโดยสารนะครับมีอยู่สามใบนะ อีกใบหนึ่งจะอยู่ข้างนอกนะครับอันนี้มาถอดออกคือขายรถออกไปแล้วนะครับ เป็นใส่กับรถหัวเดี่ยว หัวเดี่ยวนะฮะหัวเดี่ยวตัวนี้จะเป็นติดตัดออกจาก Big M นะฮะคันนี้จะตัดออกจาก D-Max นะ D-Max ตัวแรกนะฮะรถ D-Max ก็ขายไปแล้วครับ <coughs> D-Max ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เขาไม่เอาหลังคานะครับ เดี๋ยวมาดูหลังคานะครับมีอยู่สามใบแต่อีกใบหนึ่งจะไม่สวยเท่าสองใบนี้นะ สองใบนี้จะเป็นคนละรุ่น <coughs> คนละรุ่นคนละแบบกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอาดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะฮะตัวนี้จะเป็นกระจกแบบ นี่ฮะ แบบเหมือนรถบัสเลยนะตัวนี้ไม่ต้องเวลาฝนตกไม่ต้องใช้ผ้าใบนะครับเป็น ดึงขึ้นดึงลงได้อาจจะเป็นรุ่นใหม่นะฮะรุ่นใหม่ <laughs> รุ่นใหม่กว่าตัวนั้นนะ อ่า เป็นมี ที่ เหยียบด้วยเหยียบบันไดขึ้นนะบันไดขึ้นมีราวตัวนี้ นะฮะกันตกด้วย นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเลสนะ เป็นเลส เงาวับเลย ใครหาไปวิ่งเอาไปใส่หัวเดียววิ่งพวกอ่าคอก นะฮะเป็นวิ่งนักเรียนวิ่งโดยสารหรือว่าจะไปรถวัดรถอะไรนะฮะไปทำเป็น เอาไว้ สำหรับหลังคา นะ ก็ไม่ผุเท่าไหร่นะครับไม่ผุนะเป็นเหล็ก เหล็กจะใช้เป็น เหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะ ตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมไม่ค่อยขึ้นสนิมนะแป๊บน้ำเวลาเราตัดมันจะควันขึ้นเยอะๆนะฮะนี่ จะมีเบาะให้ด้วยนะฮะนี่ เบาะ <coughs> พิงและเบาะนั่นสีแดงนะครับเบาะเบาะนั่ง แล้วก็มีตัวนี้ให้ ตัวนี้ก็จะผุนิดนึงนะฮะแต่ไม่ใช่ปัญหานะใช้ได้นานอยู่นะฮะตัวนี้ อันนี้เขาก็ใช้ได้นานอยู่ มีลำโพงให้คู่หนึ่งครับ นี่มีอันนี้เปิดรับอากาศครับนี่ฮะเปิดรับอากาศได้ ตรงนี้ไม่มีกระจก นะ ใครหาอยู่ก็ลองมาดูนะครับใบนี้ ตั้งไว้หมื่นห้าฮะ หมื่นห้าแต่ซื้อใหม่ก็ ประมาณสี่หมื่นนะฮะถามเขา อยู่ที่อุดร ประมาณนี้ตัวนี้ อ่ะมาส่วนตัวนี้มันมันดูเตี้ยนี่มัน ตัวนี้น่าจะเตี้ยกว่ามั้งเนาะ เพราะว่าอันนี้มัน ตัดตัวนี้ออกถ้าตัดตรงนี้ออกมันก็จะต่ำลงนิดนึง แต่ตัวนี้น่าจะ เตี้ยกว่าหรือเปล่านะฮะ น่าจะเตี้ยกว่านะเตี้ยกว่าตัวนี้ตาเตี้ยกว่า แต่มาเตี้ยกว่าไม่เยอะนะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นผ้าใบนะฮะ เวลาฝนตกก็กางผ้าใบลงเป็นรุ่นเก่าหน่อยอันนี้มีบันไดให้เหมือนกันนะมีบันไดแบบนี้ให้เหมือนกันแต่อยู่ข้างนอกนะฮะ ไม่ใช่เลสนะเป็นเหล็กนะตัวนี้อยู่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ หลังคาไม่รั่วนะฮะ มีเบาะมีอะไรให้แต่เบาะมันเริ่มซีดแล้วนะฮะเบาะตัวนี้ นี่ ตัวนี้ตั้งราคาไว้ เจ็ดพันแปดร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่นะฮะพอเอาไปใช้ได้นะฮะ ไม่ถือว่าเอาไปตัดเส้นเหล็กนะครับ ก็เลย เก็บไว้ก่อน นะนี่ เป็นสาย ซี สี่ ตัวนี้สาย ซี สี่ อันนี้สายเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจ เซ็นทรัลนะฮะมราชภัฏโนนสูง ได้มาหลายคันละ อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะฮะ เอาก็ใครหาอยู่นะฮะหลังคาสำหรับหลังคา ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเผื่อ <coughs> อยากเอาไปวิ่งนักเรียน นะฮะ วิ่งนักเรียนวิ่ง ขนของตลาดนัด อะไรอย่างนี้นะฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์นี่ฮะแถวนี้ก็ไม่มีรถแล้วนะ นะฮะผมก็ โละออกแล้วแต่ก่อนรถจอดเต็มเลยนะฮะโละออกเต็มเลย เลยมาจอดตรงนี้